ผมโกโบริ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โรงงานโรงงานโรงงาน เสริมรัก
เมื่อครั้งอดีต ในช่วงสงครามโลก ที่เราต้องทำยาลูกกลอน ผลิตส่งขายจำนวนมาก ขณะนั้น ที่เก็บไม่เพียงพอ ซ้ำยังเกิดฝนตกหนักหลังคารั่ว ทำให้น้ำฝนไหลชะล้างยาเราเสียหายจำนวนมาก จนทำให้เราต้องตัดสินใจที่จะสร้างโรงงานที่ได้มาตรฐาน นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
จากวันนั้น เราก็ได้ก่อตั้ง ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมคอก
อ้าวหมอพี่ อ้าวเธอมาเกิดยุคนี้เหมือนกันเหรอ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเกิดพศ2565กันดีกว่าอยู่ยุคนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวตาย
ฮะหมอพีไม่ใช่ผมโกโบริ พี่ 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 พี่นี่มันเวลางานนะพี่ นี่มันเวลางานนะพี่
อ้าวเวลางานแล้วเหรอ
โรงงานโรงงานโรงงาน เสริมรัก